ตำนานผียายจันทร์เรื่องเล่าสุดน่ากลัวของหมู่บ้านยวน เรื่องน่าสยดสยองต่อไปนี้ โพสต์โดยสมาชิกพันทิปท่านหนึ่งเล่าให้ฟังถึงตำนานในหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่จังหวัดนครสวรรค์ ซึ่งคนเก่าคนแก่ ในหมู่บ้านเล่าต่อๆกันมาณหมู่บ้านแห่งหนึ่งซึ่งตอนนี้ได้พัฒนาไปตามยุคสมัยแสงไฟสว่างจ้า มีถนนกว้างขวางมีรถวิ่งเข้าออกทั้งวัน แต่สมัยก่อนนั้นหมู่บ้านแห่งนี้ทุรกันดารไฟฟ้าไม่มี ถนนคับแคบ ผู้คนมีอยู่ไม่กี่หลังบ้าน บ้านส่วนมากก็ทำอาชีพขายปลาขายไก่ มีบ้านหลังหนึ่งใหญ่โตพื้นที่กว้างขวาง บ้านนั้นตั้งเด่นสง่าอยู่ต้นซอย มีผลไม้ปลูกไว้เต็มบ้าน เจ้าของนั้นเป็นแค่ยายแก่ๆชื่อยายจันทร์ แกอยู่คนเดียวไม่มีลูกหลานดูแล ทุกๆวันยายจะตื่นแต่เช้ามารดน้ำต้นไม้และสำรวจข้าวของและผลไม้ว่าหายมากแค่ไหน สิ่งที่ยายชอบทำคือนั่งอยู่บนบ้านมองลงมาที่สวนผลไม้ ใครผ่านไปผ่านมาต้องเห็นแกนั่งแบบนั้น จนพลบค่ำจึงเข้านอน ช่วงเวลาที่แกเข้านอนนั้นจะมีคนปีนกำแพงขโมยผลไม้ทุกวัน ยายรู้ดีว่าพวกนั้นมาขโมยผลไม้ แต่แกก็ปล่อยให้พวกนั้นขโมยไป จนวันที่ยายจันตายก็ไม่มีลูกหลานมาทำงานศพ คนที่เข้าไปเก็บศพเล่าว่า แกนอนบนกองเลือด ข้างๆศพมีข้อความว่า สมบัติของกูห้ามใครแตะต้อง ลูกหลานห้ามมอง มือไม้ห้ามจับ แม้ตอนกูตาย เป็นผีอีเฒ่า กูจะคอยเฝ้าสมบัติของกู ไอ้อีตนใดเข้ามายุ่มย่าม กูจะตามฆ่าหลอกหลอนทั้งโคตร ตอนมีชีวิตอยู่ยายจันอยู่อย่างโดดเดี่ยว ลูกหลานหายหมดจะกลับมาเยี่ยม เมื่อได้ข่าวว่าแกไม่สบายใกล้ตายเท่านั้น สมบัติยายจันไม่ถูกยกให้ใคร มีพินัยกรรมหรือกระดาษเก่าๆข้อความว่า กูยายจันเจ้าของทุกอย่างในที่ดินนี้ มีลูกหลานเป็น10 กว่าคนแต่ไม่สามารถพึ่งพาใครได้ ตอนมีชีวิตอยู่ไม่เคยเข้ามาเยี่ยมเยียน เมื่อใดที่กูตายอย่าเหยียบเข้าบ้านกู สมบัติกูก็จะไม่มีใครได้ทั้งนั้น กูจะอยู่ดูแลเอง บ้านถูกปิดตายล็อกกุญแจแน่นหนา การตายของยายจันสร้างความน่ากลัวแก่คนในหมู่บ้าน ทุกคนในหมู่บ้านต้องเดินผ่านบ้านแก เวรกรรมตกอยู่กับพวกทำงานนอกบ้านแล้วต้องกลับบ้านดึกๆ เวลากลับบ้านวิ่งหน้าตั้งกันทุกคน บางคนอยากลองดีเดินช้าช้ามองเข้าไปในบ้านเห็นยายจันนั่งอยู่บนต้นมะม่วง ชี้หน้าด่าตวาดมาขโมยของกูใช่ไหม ไปไกลๆบ้านกูเลยนะ จนไม่มีใครกล้ากลับบ้านค่ำๆผ่านมาสักระยะเริ่มมีรถรับจ้างเป็นรถซาเล้งเก่าๆ 4-5 คน มาจอดรถเรียงแถวคอยรับส่งคนในหมู่บ้านและคนนอกหมู่บ้าน คนรับจ้างทุกคนเป็นคนนอกหมู่บ้านจึงไม่รู้เรื่องผียายจันทร์ คนในหมู่บ้านเวลากลับบ้านดึกๆก็จะจ้างรถซาเล้งเข้าไปส่งถึงหน้าบ้าน คนขับซาเล้งสังเกตว่าบ้านยายจันทร์ไม่มีคนอยู่ แต่บ้านกลับไม่ทรุดโทรมแถมยังมีผลไม้เต็มไปหมด จึงวางแผนขโมยผลไม้ พอส่งลูกค้าในหมู่บ้านเสร็จเลยแวะขโมยผลไม้ ขณะที่กำลังปีนกำแพงจะถึงยอดต้นมะม่วงเห็นยายจันทร์นั่งยองนั่งยองบนต้นไม้ ดวงตาสีขาวโพลนอ้าปากกว้างส่งเสียงกรีดร้อง คนขับซาเล้งตกใจพลัดตกกำแพง วิ่งลืมรถ เสียงยายจันดังก้องอยู่ในหูทำให้หูบอดไม่สามารถได้ยินเสียงภายนอก แต่กลับได้ยินเสียงยายจันตลอดเวลา ที่น่าแปลกใจคือรถซาเล้งที่คนขับลืมไว้ เข้าไปอยู่ในบ้านยายจันทร์ ทั้งๆที่บ้านถูกปิดตายไม่มีใครเข้าไปได้ แต่รถกลับเข้าไปจอดอยู่ ยายจันกลายเป็นปริศนาที่ไม่สามารถหาคำตอบได้ ผู้ที่ล็อกกุญแจบ้านให้ยายจันบอกว่า ผมเผากุญแจไปพร้อมศพยายจันแล้วครับ ซาเล้งที่ไม่กลัวยังคงรับจ้างต่อไป วันหนึ่งมีคนขับซาเล้งอยากไปลองดีที่บ้านผียายจันส่งเสียงดังด่าทอ ซาเล้งคนนี้ปีนรั้วบ้านยายจัน เก็บมะม่วงขว้างลงมาบนถนนเต็มไปหมด เจ็บไปบ่นไปไหนระผีแก่ ออกมาสิโว้ย เมื่อเห็นว่าไม่มีผีจึงหันหลังกำลังจะกระโดดลงจากกำแพง ได้ยินเสียงคนรดน้ำต้นไม้พร้อมกับร้องเพลง คนขับซาเล้งหันกลับไปดูเห็นผียายจันยืนอยู่ใต้ต้นมะม่วง ตะเกียกตะกายปีนขึ้นมาหาคนขับซาเล้ง วินาทีนั้นคนขับซาเล้งช็อกจนตกลงมาจากกำแพง รีบขี่รถออกไปปากก็ร้องโวยวาย ชาวบ้านไม่ไหวกับสิ่งที่เกิดขึ้น จึงร้องเรียนกับทางผู้ใหญ่บ้านให้รื้อบ้านยายจันทิ้ง ผู้ใหญ่บ้านอยากได้ที่ดินของยายจันเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว เมื่อรู้ที่ชาวบ้านเดือดร้อนจึงเข้าแผนของเขา ผู้ใหญ่บ้านจึงวางแผนทุบทิ้ง และจะซื้อต่อ แต่ไม่เป็นไปตามที่วางแผน อยู่ๆผู้ใหญ่บ้านก็หายตัวไปเฉยๆ ชาวบ้านช่วยกันตามหา และไปดูที่บ้านยายจันแต่ก็ไม่สามารถเข้าไปได้ ตามหาอยู่เกือบ3 สัปดาห์ เจออีกทีเป็นศพถูกแขวนคออยู่หน้ารั้วบ้านยายจันสภาพศพอืดจนเต็มที่ ตาถลนลิ้นจุกปาก แต่ก่อนหน้านี้กลับไม่มีใครเห็นศพ ชาวบ้านเลยไม่ไปยุ่งกับบ้านยายจันอีก กลัวว่าจะต้องตายแบบผู้ใหญ่บ้าน เหตุการณ์นี้ทำให้ผียายจันโกรธเคืองส่งเสียงกรีดร้องทุกค่ำคืน เวลา1 ทุ่มทุกบ้านปิดประตูมิดชิด มีคนเล่าว่ายายจันเดินเคาะประตูถามทุกบ้าน ยายจันเริ่มแก้แค้นพวกที่เอาเรื่องแกไปฟ้องผู้ใหญ่บ้าน โดยเริ่มจากตัวแกนนำ ป้าคนนี้ชื่อแดงเป็นญาติห่างๆของผู้ใหญ่บ้าน ป้าแดงได้รับข้อเสนอของผู้ใหญ่บ้านว่า ถ้ายุยงคนในหมู่บ้านให้ลงมติรื้อบ้านยายจันทิ้งได้ ป้าแดงจะได้ส่วนแบ่งจำนวนมาก จึงทำให้เกิดความโลภ เป่าหูให้ชาวบ้านให้เชื่อคำของตน ชาวบ้านเชื่ออย่างง่ายดายเพราะใจก็กลัวผียายจันทร์อยู่แล้ว ข่าวการตายของผู้ใหญ่บ้านเป็นที่พูดถึงในช่วงนั้น ชาวบ้านคิดไปต่างๆนานาว่าผู้ใหญ่บ้านตายเพราะยายจันทร์ฆ่า ป้าแดงเมื่อรู้การตายแบบปริศนาของผู้ใหญ่บ้าน เกิดความกลัวจนไม่กล้าออกจากบ้านไม่เจอหน้าผู้คน ผียายจันทร์ไปหาป้าแดงเคาะประตูเรียก เนื้อตัวป้าแดงเริ่มมีกลิ่นเน่า มีแผลตามตัวแขนขาบิดเบี้ยวผิดรูป พูดคุยคนเดียวตาเหลือกไปมา ในระยะเวลาไม่นานป้าแดงกลายเป็นคนบ้าพูดถึงแต่ยายจันทร์จนวันหนึ่ง ป้าแดงกรีดเสียงดังวิ่งไปตรงที่บ้านของยายจันทร์ ร้องไห้ฟูมฟายหันหน้าพูดกับบ้านยายจันทร์ป้าแดงดิ้นทุรนทุรายเอามือเข้าปากแล้วก็ดึงลิ้นตัวเองออกมา แต่ดึงลิ้นตัวเองจนขาดนอนชักอยู่กับพื้น ชาวบ้านไม่กล้าเข้าไปช่วยเหลือจนแกหยุดดิ้นและตายไปเอง ส่วนคนที่เหลือก็เป็นใบ้ไปเฉยๆ หรือบางคนเดินไปผูกคอตายที่รั้วบ้านยายจันทร์
ขอบคุณที่ติดตามDooLUB Channel กับเรา วันนี้ชอบวิดีโอนี้หรือเปล่าครับ กดติดตามเราไว้เลยจะได้ไม่พลาดวิดีโอเจ๋งๆที่เราจะอัพให้นะครับ อยากให้เราพูดถึงเรื่องอะไรบ้างแสดงความคิดเห็นของคุณได้เลยใต้วิดีโอ แล้วเราจะพยายามหาเนื้อหาเจ๋งๆมาฝากให้คุณเร็วๆนี้ ขอบคุณครับ